Don't move หรือคำว่า freeze freeze นี่เป็นภาษาของตำรวจนะคะ ที่เขาใช้ทั่ว ๆ ไปเลย ถ้าเขาบอกว่า freeze น้องต้องหยุดเลยนะคะ เพราะมันมีเหตุการณ์สะเทือนใจในอดีตนะคะ ที่ต้องขอเตือนน้องๆด้วยนะคะ นี่เป็นเหตุการณ์สะเทือนใจจริง ๆ เพราะว่าเด็กไทยคนนั้นเสียชีวิตนะคะ โดยไม่รู้ภาษาอังกฤษที่เขาบอกบอกว่า freeze เก็บองุ่นมาใส่ตะกร้า บ้านเฮาก็รำเคียวเกี่ยวข้าว
เอ้ยแม่เอ้ยแม่จะจะเป็นคนให้น้องเป็นเกี่ยว ต่อยละลิดติดต่อย
เกี่ยวข้าวแม่นบอกค่ะ ของเขาเก็บองุ่นเมืองนอก สเปนเขาเก็บองุ่นแม่นบอกค่ะทั้งใต้เขาก็ว่า ฟลาเมงโกเก็บองุ่น เก็บค่อยๆ เก็บองุ่นมาใส่ตะกร้า เก็บองุ่นมาใส่ตะกร้า
เพื่อนกันก็รู้ เราคบกันแบบไหน ไม่อยากคิดไปไกลมากกว่านี้ หยอกล้อเล่นกัน มากไปมันก็ดี ไม่อยากให้เป็นแบบนี้ เข้าใจไหมเรื่องรายวันวานให้โยนทิ้งไปอย่าได้แคร์อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน ว่าใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ เจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมาตอกย้ำ เราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ
ใครที่เป็นแฟนพี่นุกกับพี่ปายวันนี้ลองมาคุยกับป้าฝนดูไหมคะ ฝึกภาษาอังกฤษกัน
ค่ะ มาเร็วๆค่ะ แฟนๆ ตามมาค่ะ
เขามาอยู่ทางในละไข่แน่เด้อค่ะ เริ่มเลยเด้อค่ะจิได้บ่เสียเวลาเด้อค่ะ
เพลงคำคำว่าต้าววาฬรักนะต้าววาฬขั้นบางเทือบางท่านยังบ่ท่านหูเด้อค่ะคำว่าต้าวเป็นวลีในโลกโซเชียลด้วยค่ะ Tao is the popular phrases on social media at this moment. คำว่าต้าวมันเพี้ยนมาจากคำว่าเจ้า ไอ้ต้าวก็คือไอ้เจ้า พอพูดไอ้ต้าวมันก็น่ารัก Lengthen the words of Tao is more adorable. เพลงรักนะต้าววาฬกับเพลงนี้ฮ้องโดยนุกกับปะคู่จิ้นของเฮาเด้อค่ะ เพลงนี้เป็นของค่ายบ้านสิงห์มิวสิกเด้อค่ะ เริ่มเลยเด้อค่ะ เพื่อนกันก็รู้ เราคบกันมานาน Our friends knew we've been together for a long time. Our friends กับเพื่อนของเรานะคะ ทุกคนน่ะรู้ knew knew เกิดขึ้นในอดีต know knew known เกิดขึ้นในอดีตใช่ไหมคะ know knew knew รู้ we've been อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน we've been นะคะ ถ้าในอดีตใช้ไปแล้วนะคะ ในอดีตไม่หวนกลับมาก็เป็น we were together แปลว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ถ้าบอกว่า we've been we have been นั่นเอง we have been together แต่ถ้าอยู่ปัจจุบัน we are together เห็นไหม ภาษาอังกฤษมีใช้หลากหลายนะคะ ถ้าเป็น we are คือเกิดขึ้นในปัจจุบัน ถ้าเป็น we were เกิดขึ้นในอดีต ถ้าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน we have been นะคะ we have been together for a long time บอกเลยว่าเราอยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้ว Our friends knew we've been together for a long time. We've been together for quite a time นะคะ ค่อนข้างจะเป็นเวลาช่วงหนึ่งแล้วนะคะ ใช้อย่างนั้นก็ได้ หยอกล้อเล่นกัน สร้างความผูกพัน หยอกล้อเล่นกันสร้างความผูกพัน อันนี้ใช้เหมือนกันทั้งภาษาอีสานภาษาไทยเลยนะคะ ไม่ต้องแปล We tease each other เอาคำนี้ก่อน We tease each other tease tease แปลว่าหยอกล้อ We tease each other and form relationship ในระหว่างนั้นเราก็เริ่มก่อ form form ตัวน่ะนะ form การก่อ relationship อันนี้ก็เป็นคำที่น่าสนใจจำไว้ใช้นะคะ ความสัมพันธ์นะคะ ความผูกพัน relationship We tease each other and form relationship นะคะ จนวันนี้ฉันเริ่มเปลี่ยนไป อันนี้ก็ไม่ต้องแปลด้วยค่ะ ใช้เหมือนกัน Until now until now จนวันนี้ หรือจะบอก presently presently ก็แปลว่าปัจจุบันก็ได้นะคะ จนจนวันนี้นะคะ ปัจจุบันนี้ until now I feel different ฉันรู้สึกเปลี่ยนไป I feel different นะคะเพื่อนกันก็รู้เราคบกันแบบไหนนะคะ รู้ว่าเราคบกันอยู่นะคะ Our friend knows how we've been together. Our friends know how we've been together. How ตรงนี้ขยายคำว่าคบกันแบบไหน ไม่อยากให้คิดไปไกลมากกว่านี้ I don't want you ฉันไม่อยากให้คุณ keep thinking คำว่า keep คือยังคงรักษาไว้ซึ่งอะไรรักษาการเป็นยังไง keep วันนี้จะสอนเรื่อง keep เลยนะคะ keep thinking เมื่อมี keep อยู่ข้างหน้านะคะคำข้างหลังจะต้องเป็นกริยาบวก ing นะคะ อย่างเช่น keep thinking นะคะ คิดต่อไปคิดมากนะคะ เก็บเอาไปคิดอย่างที่บอกใช่ไหมคะ keep walking บเด็กโฆษณาเหล่าด้วยค่ะ keep walking ก็เดินต่อไปใช่ไหมคะ keep ดังนั้น keep จำไว้กริยาเติม ing สำนวนที่เกี่ยวกับการให้กำลังใจคนในการทำต่อไป keep walking ก็คือเดินอย่าหยุดนะ อันนี้ก็จะมีสำนวนด้วยค่ะ สำนวนที่ข่อยจื่อได้อันนึงก็เป็นของแฟนคลับ Liverpool เอฟ ซี ฟังเพลงไปด้วยนะคะ
You never walk alone.
สำนวน Keep walking ของ William Shakespeare นักประพันธ์ชื่อดัง ผู้เพิ่นเขียน Romeo and Juliet แล้วก็มีอีกหลายเรื่องด้วยค่ะ ไปล่องหาข้อมูลเบิ่งด้วยค่ะ William Shakespeare เพิ่นว่า nothing ventured nothing gained ไม่กล้าก็ไม่มีวันเดินหน้า เล่าจือเป็นนักปราชญ์ของจีนตั้งแต่ยุคโบราณ แต่ว่าคำสอนท่านยังคงใช้มาถึงปัจจุบันนะคะ ท่านบอกว่า หนทางไกลนับหมื่นลี้ ต้องเริ่มต้นด้วยก้าวแรก A journey of a thousand miles must begin with a single step. การเดินทางที่ยาวไกลนับหมื่นลี้ตะกี้นี่ a thousand miles นะคะหมื่นลี้เลยค่ะวิธีจำนะคะ miles นะคะบ้านเราจะใช้เป็นกิโลเมตรใช่ไหมคะ ของต่างประเทศเขาจะใช้เป็น miles นะคะ must begin ก็เริ่มต้นด้วย a single step ก็คือก้าวเดินทุกก้าวที่มีต่อไปนั่นเอง หรือจะใช้บอก the first step ต้องก้าวที่หนึ่งมันต้องมีก้าวที่หนึ่งเสมอใช่ไหมคะ จื่อไว้ใส่เด้อค่ะ มาต่อกันเด้อค่ะ หยอกล้อเล่นกัน มากไปมันไม่ดี คำว่าหยอกล้อจื่อได้บอกค่ะ tease. We tease each other. We tease each other, but if playing too much is not good. We tease each other, but playing too much is not good. We tease each other ก็คือเราหยอกล้อเล่นกัน but แต่ว่า playing too much นะคะ เล่นมากไป is not good ก็ไม่ดี อยากให้เป็นแบบนี้ เข้าใจไหม I don't want it to be like this นะคะ Do you understand? You got me? You got it? Got it? ใช้เสียงสูงขึ้นนะคะ Do you understand? Got it? I don't want it to be like this. Understand? ก็เรามันคิดไปไกล ให้กลับคืนคงไม่ไหว ก็เรามันคิดไปไกล กลับคืนคงไม่ไหว I think too far to return back ประโยคจะต้องมีประธานกริยากรรม เพราะฉะนั้นฉันคิดไปไกลละฉัน I think too far to return back ที่จะกลับคืนมา to return back. I probably can't ปายบอกให้หยุดอยู่แค่นี้ก่อนได้ไหม นุกก็เลยตอบว่า ฉันไม่สามารถนะคะ I probably can't ก็แปลว่า cannot นั่นเอง cannot นะคะ ภาษาอังกฤษกับอเมริกันจะใช้ต่างกันนะคะ I can't, I can't นะคะ อันนี้ใช้แบบอังกฤษก็จะเป็น I can't นะคะ ก็คือมาจากคำว่า I cannot นั่นเอง หยุดแค่นั้นก่อนได้ไหม ปายบอกนุกบอกว่าให้หยุดความสัมพันธ์ไว้แค่นั้นก่อนได้ไหมนะคะ Stop there หยุดตรงนั้นแหละหยุด Can you please stop our relationship there please? พอย่อก็เหลือ Can you please stop there หรือ Can you stop there please ใช้ได้หมดนะคะตรงนี้คำว่าหยุด หยุดของฝรั่งเนี่ยเขาจะมีคำว่า stop don't move หรือคำว่า freeze freeze นี่เป็นภาษาของตำรวจนะคะที่เขาใช้ทั่วๆไปเลย ทั่วไปเลยนะคะในการที่เวลาที่เขาวิ่งไล่ล่าอาชญากรหรือโจรบนสถานที่ต่างๆเนี่ยนะคะถ้าเขาวิ่งตามอยู่เนี่ยนะถ้าเขาบอกว่า freeze น้องต้องหยุดเลยนะคะ เพราะมันมีเหตุการณ์สะเทือนใจในอดีตนะคะที่ต้องขอเตือนน้องๆด้วยนะคะขอพูดภาษาไทยนะไม่พูดภาษาอีสานแล้วเพราะตรงนี้เป็นเหตุการณ์สะเทือนใจจริงๆ เพราะว่าเด็กไทยคนนั้นเสียชีวิตนะคะโดยไม่รู้ภาษาอังกฤษที่เขาบอกบอกว่า freeze เพราะคำว่า freeze มันแปลว่าแช่เย็นก็ได้ทำให้เกิดการแข็งตัวติดแน่นแช่เย็นนะคะเด็กอาจจะไม่รู้ภาษาตรงนั้นจริงๆนะคะเพราะว่ามันเป็นคำที่ freeze เขาไม่ได้บอกว่า stop เขาไม่ได้บอกว่า don't move นะคะ don't move ก็ใช้ได้นะคะแต่ว่าตรงนี้ใช้คำว่า freeze เมื่อเด็กไม่หยุดเด็กก็ถูกยิงตายเลย แล้วเป็นความผิดของใครล่ะนะคะเราไม่เข้าใจภาษาใช่ไหมอ้าวแล้วทำไงก็ต้องฝึกสิคะฝึกให้เข้าใจนะคะเรียนรู้ให้เข้าใจว่าเขาพูดว่าอะไรนะคะ freeze จึงแปลในภาษาตำรวจจึงแปลว่าหยุดอยู่กับที่อยู่นิ่งๆ อย่ากระดุกกระดิก don't move นะคะ don't move move ก็แปลว่าเคลื่อนไหว don't do not move แปลว่าห้ามเคลื่อนไหวนั่นเอง เอาละค่ะ ไม่เศร้าแล้วกลับมาที่เรื่องเพลงของเราต่อคำว่า freeze นะคะจะมีอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า freezer freezer ก็คือช่องแช่แข็งนะคะหรือตู้น้ำแข็งหรือกระติกน้ำแข็ง มีอีกอันหนึ่งก็คือคำว่า unfreeze unfreeze ก็แปลว่าการเพิกถอนการอายัดนะคะเพิกถอนการควบคุม แล้วก็จะมีอีกสำนวนหนึ่ง till hell freezes over แปลว่าจนกระทั่งนรก กลายเป็นน้ำแข็ง ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นว่าจนกว่าน้ำจะท่วมหลังหรือชาติหน้าตอนบ่ายๆละมั้ง till hell freezes over จนกว่านรกจะกลายเป็นน้ำแข็ง มันไม่มีทางเกิดขึ้น กลับมาต่อค่ะ ไม่อยากเสียใจเหมือนที่ผ่านมา ที่ผ่านมาก็คือเมื่อก่อนนั่นเองนะคะ I don't want to be sad like before หรือ like past like the past ก็ได้นะ I don't want to be sad like before ฉลามคนนี้จะมีแต่ต้าววาฬ This shark only has the whale. This shark พี่นุก only has the whale. น้องปายใช่ไหมคะ น้องปายก็จะเป็นวาฬใช่ไหมคะ Whale คือปลาวาฬใช่ไหมคะ This shark only has the whale. อันนี้ก็เป็นสำนวนสำหรับคู่จิ้นคู่นี้ก็แล้วกันนะคะ ต้าวนะคะ ต้าววาฬ เรื่องร้ายวันวานให้โยนทิ้งไปอย่าได้แคร์ โยน Throw throw the bad thing yesterday away. Please don't care. Throw โยนมันไป โยน the bad thing ก็สิ่งเลวร้ายในอดีตนะคะ Throw the bad thing yesterday away. Throw away ก็คือไปไกลๆเลยนะคะ Please don't care. โปรดอย่าได้ไปสนใจ อย่าได้ไปใส่ใจมันเลย คำว่า care ก็เป็นภาษาของเขาอยู่แล้ว แต่เราเอามาใช้เลยเห็นไหมคะบอกว่าอย่าได้แคร์เห็นไหมคะ ฉันไม่แคร์ อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ ปายบอกอีกแล้วใช่ไหมคะ อย่าทำแบบนี้เลยใจฉันมันอ่อนแอ Don't do this นะคะ ก็บอกว่าอย่าทำอย่างนี้นะ Will you ได้ไหมเธอนะคะ ไม่ได้เป็นการท้าทายนะคะ I am weak ฉันอ่อนแอนะ ไม่งั้นฉัน I'm sensitive ก็ได้ I am sensitive ก็ได้ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน I want us to be just a good friend to each other ก็ได้นะคะ ใช้ want หรือ I would like I like นะคะจื้อไว้ใส่ I'd like I would like I want นะคะ แต่คำว่า I want มันอันตรายแล้วมันก็ไม่สุภาพเท่าไหร่ ถ้ามีอะไรพูดกับผู้ที่ เหนือกว่าหรือคนที่สุภาพทั้งหลายเราก็จะใช้คำว่า I'd like I would like ถ้าคนสนิทกันก็ I want เลยนะคะนุกเขาก็อ้อนอีกเขาบอกว่า ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไงอ่ะก็รักเธอไปแล้วอ่ะ I already loved you. I already loved you. ก็รักเธอไปแล้ว แล้ว already คือแล้วนะคะ loved you ฉันรักเธอไปแล้ว What should I do? What should I do? What should I do? ก็ฉันควรจะต้องทำยังไงดีล่ะนะคะ I already loved you. What should I do? แล้วจะให้ทำยังไง ให้หยุดรักไปใจฉันคงต้องเจ็บช้ำร้องถูกไหม ให้หยุดรักไปใจฉันคงเจ็บช้ำ Stop loving you หยุดรัก ตรงนี้จะไม่ใช้คำว่า freeze นะคะ ไม่เกี่ยวกันแล้วนะคะ หยุดรักก็ใช้ว่า stop stop ตามหลังด้วยคำที่เป็นคำกริยาที่เป็นคำนาม stop doing stop loving นะคะ stop loving หยุดรักฉัน stop loving you stop loving you my heart will be hurt My heart หัวใจของฉัน will be hurt ก็คือหัวใจนี่มันเจ็บ หรือจะบอกว่า broken broken ก็คือแตกสลาย My heart will be broken เห็นไหมคะกรรมคำที่เป็นกรรมก็คือ my heart will be จะจะถูกถูกแตกสลายนะคะมันทำเองไม่ได้ถูกไหมคะ My heart hurts ใช้ได้เหมือนกันบอกตัวเองบอก my heart hurts มันเจ็บนะคะ แต่อันนี้ถูกกระทำโดยปายใช่ไหมคะ หัวใจฉันจะแตกสลายก็คือ my heart will be broken ก็คือกรรมนะคะ กรรมก็คือ my heart ถูกกระทำ will be จะจะเกิดอะไรขึ้นจะ broken เป็นคำกริยาช่องที่สามเจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมาตอกย้ำเจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมาตอกย้ำ I am hurt enough. Please don't repeat it. I am hurt ฉันถูกทำให้เจ็บ I am hurt enough ฉันเจ็บมาพอแล้ว Please don't repeat it. Please don't repeat it นะคะ repeat it ก็คือ repeat it แต่พูดเร็วๆก็กลายเป็น repeat it นะคะ อย่าได้วนซ้ำกลับมาอีกเลย อย่าได้ซ้ำอีก อย่าได้ตอกย้ำมันอีกเลย Please don't repeat it เราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ เราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ I will not hurt you. I will not ฉันจะไม่ hurt you. I will not hurt you นะคะ เอาละประโยคสุดท้ายแล้ว ให้เราคู่กันได้ไหม รักนะไอ้ต้าววาฬ ให้เราคู่กันได้ไหมฮือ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 ขอร้องอะเนาะรักนะไอ้ต้าววาฬ Can we be an item อันนี้เป็นสำนวนเลยนะคะ การบอกว่า having romantic relationship ก็คือมีความสัมพันธ์ที่โรแมนติก Can we be together อันนี้เข้าใจได้ง่ายนะคะ ง่ายกว่า Can we be an item ใช่ไหมคะ อันนั้นเป็นภาษาที่แบบสวยงามแบบค่อนข้างเป็นอะไรที่แบบโอ้ใช้อย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ยลองใช้เก็บไว้ใช้ I love you my whale นะคะต้าววาฬ my whale นะคะ I love you ก็จบแล้วนะคะสำหรับการแปลเพลงรักนะไอ้ต้าววาฬเนี่ยค่ะก็หวังว่าทุกท่านสิได้เข้าใจขั้นบ่เข้าใจตรงไหนก็เขียนมาถามเด้อค่ะมีพัฒนาการภาษาอังกฤษที่ดีขึ้น ก็บอกข่อยแน่ อยากสิให้แปลเพลงอีหยังหรือคำว่าอีหยังหรือสำนวนอีหยังก็บอกมาในทั้งลุมนี่เด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่ อี พี หน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ Flamenco คือได้บ่ค่ะ Flamenco dance เก็บองุ่น เก็บองุ่นมาใส่ตะกร้า บ้านเฮาก็รำเคียวเกี่ยวข้าว
เอ้ยแม่เอ้ย แม่จะจะเป็นคนให้น้องเป็นเกลียว ต่อยละลิดติด
ต่อยเกี่ยวข้าวแม่นบ่ค่ะ ของเขาเก็บองุ่นเมืองนอก สเปนเขาเก็บองุ่นแม่นบ่ค่ะทางใต้เขาก็ว่า Flamenco เก็บองุ่น เก็บค่อยๆเก็บองุ่นมาใส่ตะกร้า เก็บองุ่นมาใส่ตะกร้า ไปละค่ะ